ทุกคนอยากกินคุกกี้มากวันนี้ก็เลยบุกมาถึงห้องศศิพงศ์เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าศศิพงศ์จะตกใจขนาดไหนแล้วมีคุกกี้หรือเปล่าว่าเป็นคุกกี้ที่อะไรนะล่ะ
อยากกินคุกกี้
อยากกินคุกกี้อะไรคะ เม็ดมะม่วงใช่ไหมกับลูกเกดใช่ไหม ดูสิมีของเปล่า ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ขอปิ๊งต่องปิ๊งต่อง พอแล้ว ถอยหลัง
อยู่ห้องหรือเปล่า นี่คือบุกมาเลยนะ
เคาะประตู
ขอประตูดิ
เคาะประตู
ปรากฏว่าเปิดมา ไม่อยู่ ทุกคนลุ้นไปด้วยกัน ศศิพงศ์จะอยู่ที่ห้องหรือเปล่า
อ้าวไหนกดใหม่สิ
Welcome
ซื้อคุกกี้ครับซื้อคุกกี้
อ๋อ มีแต่น้ำพริกคางกุ้งอ่ะ
อุ๊ย
รับไหม
ไม่รับที่บ้านมีเป็นร้อยอยากกินคุกกี้คุกกี้อยู่ไหนอยากกินโอ้ย
เยอะ
นี่ไงคุกกี้
เดี๋ยวมีคอลเลกชันเดี๋ยวมีคอลเลกชันให้กินก่อนเขาก่อนใครด้วยนะ
โอ้ยมีคอลเลกชันกินก่อนเขาก่อนใครนี่ทุกคนบุกมาถึงนี่เลยเพราะว่าอยากกินมากคุกกี้ หอมเจริญ คุกกี้ที่คนถามถึง
ถ่ายเก่งถ่ายเก่ง
เนี่ย นี่เห็นไหมได้กินแล้วได้กินแล้วนารา ดีไหม เอาเลยไป
อ่ะหยิบมาเลย
หยิบกินได้เลย
15กระปุกนารา ไปนารา นี่คือหมูเด้งกรุบ หมูเด้งกรุบยังไงนี่คือหมูกระจก ห้ามผวน <laughs> เอาหมูกระจกมาใส่ในถุงนี้ก่อน ใส่ได้เลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ใส่ทั้งถุงอย่างนั้นเท ใช่ใช่ ถูกต้องหมดยังคะ หมดแล้วใช่ไหมคะไหนขอดูหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โห นี่ หมูเด้งกรุบอยู่ในนี้แล้วนะคะอ้าวนาราถือก่อนลูก ต่อไปต่อไปต่อไปยังไงนะพงษ์
เดี๋ยว
เอาแป๊บนึงแป๊บนึง ไหนขอดูก่อนขอดูก่อนนี่ หอมเจริญหมูเด้งกรุบ นี่นาราแอบกินก่อนได้ไหม ถือก่อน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  อันนี้แบบยังไม่ เด้งนะยังไม่เด้งนะขอถือให้
กรอบไหม
กรอบ
ทานแล้วนาราเทใส่ลงไปเลย เทแล้วเขย่าค่ะ
นี่คือผงอะไรนะ
ผงรสแซ่บ
ผงรสแซ่บอาราเทเข้าไป
หมดเลยเหรอ
หมดเลยค่ะ
อันนี้แซ่บของแท้เลย
หมดยัง เขย่าเขย่า หมดแล้วใช่ไหมคะวางไว้นี่ค่ะ แล้วนาราก็พับถุงค่ะ พับถุง พับถุง2ชั้นค่ะอีกชั้นหนึ่ง โอเคแล้วจากนั้นนารามายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ มายืนอยู่นี้แล้วก็เด้งเลยค่ะ เด้งเยอะๆเด้งเยอะๆสูงๆเลยสูงๆเลย นี่เลยนี่เลย ให้มันเด้งๆแบบนี้ กี่ครั้ง
ไม่รู้
30 ครั้ง
พลัง
แล้วเราก็แกะออกมา
แกเลย
แกะเลย
โอ้
ว้าว
กินกัน
ลองชิมดูลองชิมดู
รสอะไรอ่ะ
เตรียมน้ำเลย <laughs> เผ็ดไหม
จริงเหรอลูก
เผ็ดไหมเผ็ดไหม
แซ่บไหม
ไม่เผ็ดเลยเหรอแซ่บไหม แซ่บอยู่เนาะ รสชาติดีกว่าตอนที่ยังไม่ได้ใส่ผงปรุงรสไหมดีกว่ามันชูรสขึ้นมาเลยเนาะไหนป๊าป๊าลองดูซิ นี่
แซ่บไหม แซ่บครับ
อืม
จริงๆอ่ะมีรส soft เดือข้าวโพดแต่หมดแล้ว
ว้าว
หมูกระจกปรุงรส
อืม
ไม่อยากนะ
อืมแซ่บว่ะ
แซ่บ
อร่อยว่ะ
แซ่บนะ
มีแบบเผ็ดๆปลายลิ้นอย่างเงี้ย
อืม
มีรสลาบด้วยนะหม่าล่าก็มี
เค็ม
อร่อยไหมคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจซื้อ นี่เลย หม
ถ้าใส่หม่าล่าไปูด้วยก็จะอร่อยไปอีกแบบ
เด้งกรุ บ
กินน้ำก่อน